เกมมือถือหรือซื้อเกมใน Steam ผมแนะนำให้เติมกับร้าน The Hunt Shop ราคาถูกกว่าเติมเองบริการไวมั่นใจได้ติดต่อ LINE แอดหรือแฟนเพจ The Hunt Shop ได้เลยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Dead by Daylight นะครับ หลังจากที่เราไม่ได้ลงคลิปเป็นระยะเวลา 5-6 วันแล้วเนี่ย ก็คลิปนี้ผมจะมาเล่นตัวละครไมเคิลไมเยอร์ละกันนะครับ เป็นตัวละครสำหรับคนที่แบบเพิ่งเล่นผมแนะนำตัวละครอีกหนึ่งตัวเลยละกันก็คือไมเคิลไมเยอร์เนี่ย เป็นตัวละครที่เล่นง่ายมากนะครับ แล้วก็ add-on ต่างๆ เนี่ยออกแบบมาได้ดี สามารถเล่นได้หลากหลายรูปแบบ เป็นตัวละครอีกตัวหนึ่งที่ออกแบบมาได้ดีมากเลยนะครับ ตัวละครตัวแรกที่ผมคิดว่าแบบดีที่สุดสำหรับ Dead by Daylight เลยที่แบบ skill แล้วก็อะไรอย่างเงี้ยเล่นแล้วสนุกออกแบบมาได้ดีสุดๆ ผมว่าอันดับแรกเนี่ยจะเป็นตัวละคร The Mastermind หรือว่า Wesker นั่น ก็คือเป็นตัวละครที่เก่งเล่นสนุกด้วยนะครับ ตัวละครที่ 2 ที่ผมคิดว่ามันแบบเล่นได้หลากหลายมาก แล้วก็สนุกก็คือไมเคิลไมเยอร์นี่แหละ มันเล่นได้ทั้งแบบสายขั้น 1 ตลอดเวลา สาย jump scare สายขั้น 3 ตลอดเวลา สายจับแทง โอ้โห เยอะแยะมากมาย สายมองออร่าคือไมเคิลไมเยอร์เนี่ย เป็นตัวละครที่เล่นได้หลากหลายมากๆเลยนะครับ เป็นตัวละครที่ซื้อมาแล้วเราแบบคุ้มค่าต่อการเล่นมากๆ ใครที่เป็นผู้เล่นใหม่ก็ผมแนะนำไมเคิลอีกหนึ่งตัวเลยนะครับ มันเก่งประมาณกลางๆอ่ะ ถ้าแบบมี 10 ระดับแบบไอ้ไมเคิลนี่ประมาณอยู่ประมาณ 6-7 เลยนะครับ คนเล่นใหม่สามารถเล่นได้ โอเค เดี๋ยววันนี้เรามาดู add-on กับ perk ที่ผมจะเล่นกันดีกว่า ผมไม่รู้จะเล่นอะไรแล้วไมเคิลเพราะว่าผมเล่นมาแบบทุกสายทุกแบบแล้วนะครับ วันนี้ก็จะเป็นเล่นแบบธรรมดาดูดไวนะครับ perk ที่ผมจะใช้เนี่ยก็จะเป็นกายวิภาคเหนือระดับ perk นี้ของ The Mastermind หรือว่า Wesker นะครับ เวลาที่มีคนกระโดดข้ามหน้าต่างอ่ะ แล้วเราอยู่ใกล้เขาอ่ะ เราจะกระโดดข้ามหน้าต่างไวด้วย 40% เลยนะครับ แล้วก็จะมีตะขอหายนะ อันนี้เป็นเสาสีขาวที่ทุกคนชอบถามว่าเสาสีขาวทำอะไรได้ อันนี้จะทำให้เสาในเกมอ่ะ กลายเป็นสีขาว 4 อัน เมื่อเราเอาคนไปแขวนที่เสาขาวแล้ว เครื่องปั่นไฟที่ปั่นได้เยอะที่สุดจะลดความคืบหน้าทันที 15% และความคืบหน้าก็จะถดถอยไปเรื่อยๆนะครับ ถ้าไม่มีคนมาแก้นะ ต่อไปก็จะเป็น perk เล่นกับอาหาร อันนี้เป็น perk ของตัวไมเคิลเองเลย perk The Chef เมื่ออันเนี้ยถ้าเรา เขาเรียกว่าอะไร ถ้าเราเล่นกับเหยื่อเราจะได้แบบ ถ้าเราเล่นกับเหยื่อแล้วเราจะได้ความเร็วในการเคลื่อนที่ 5% นะครับ เก็บได้ 3 โทเค็นก็คือ3 stack อ่ะ 3 ชั้นเลย วิธีการเก็บโทเค็นก็คือวิ่งเข้าไปไล่ล่าผู้รอดชีวิตที่เป็นอาหารหรือว่าเป็นเหยื่อของเรานั่นแหละ วิ่งเข้าไปปุ๊บให้เสียงดนตรีมันดัง หรือว่าให้ขาแมงมุมที่ตัวไอคอนของคนที่เป็นเหยื่อเราอ่ะมันกระดิกแล้วเราก็เดินออกมา อันนั้นอ่ะเขาเรียกว่าเล่นกับอาหารนะครับ เราก็จะได้โทเค็น1โทเค็นแล้วนะครับ เก็บได้3โทเค็นนะ วิ่งไวเพิ่มขึ้นได้สูงสุด 15% ต่อไปก็จะเป็นประจุไฟฟ้า อันเนี้ยเมื่อเราตีคนในรัศมี 32 เมตร ตีแล้วล้มอ่ะเครื่องปั่นไฟก็จะลดทันที 8% เลยนะครับ ก็ผมสรรหา perk ใหม่ๆมาใช้ เพราะว่า Dead by Daylight เล่นมานานแล้วมันก็เบื่อ เล่นแบบ perk สายเดิมๆ ถ้าเราแบบอยากเอาชนะก็จะเป็นพวกล็อกเครื่อง ล็อกเครื่อง ล็อกหน้าต่าง แล้วก็จะมีพวกอะไรอ่ะ กระทืบเครื่องปั่นไฟ perk ของเนมิซิสนะครับ Eruption ระเบิดประทุ perk ถีบเครื่องปั่นไฟรถเยอะอะไรพวกนี้คือมันเล่นแล้วมันเบื่อแล้ววันนี้ผมก็จะมาเล่น perk ประมาณนี้แล้วกันพูดเยอะหน่อยเพราะว่าเดี๋ยวคลิปเวลามันไม่ถึงโอเคเดี๋ยวเราไปลุยกันเลยครับด่านสถานีตำรวจ ถ้าผมเกิดข้างบนเซอร์จะเกิดข้างล่างประจำเลยไม่รู้เป็นอะไรแล้วเกิดใกล้กันมาก นั่นไง1คน2คนผมดูชิวๆก่อน มันยังไม่รู้ตัวนะครับเพราะว่าผมเสียงหัวใจเบามาก แล้วผมได้ดูดขึ้นขั้น2ฟรีๆแบบนี้คือ แย่แล้วผมว่าผู้รอดชีวิตแย่แล้วโอเค เกิดมายังไม่ถึง10วินาทีคือผมสามารถขึ้นขั้น2ได้แล้วอ่ะ เขาเล่นกันแบบ ไม่ดูแมปอ่ะประมาทเกิน มาดักหน้าปากซอยเขาต้องวิ่งเข้ามาแนวนี้นะครับ ใช่ไหมนี่ทางมันปิดเอาไว้เนี่ย2โทเทม ยึกยักยึกยักขั้น3แน่ดูดตึงๆทำไมเห็นหัวแล้วดูดไม่ขึ้นน่ะเฮ้ย สวยล้มภายในระยะเวลาอันสั้น ตัวละครลีซ่า แล้วมันไม่มีเสาขาวไงแถวเนี้ย เฮ้ยรอยเท้าเอาไอเนียจะถอนเสาได้หนึ่งคนหนึ่งเครื่องเป็นเรื่องปกตินะเกมนี้ แต่ถ้าเราตีคนล้มช้าเราวิ่งไล่คนเมื่อกี้อาจจะไป2เครื่อง3เครื่อง พับไม้แล้ว ดึงเชิงกับมันหน่อยไม่ต้องรีบนะครับตรงนี้ เราให้บัตรลัดเราขึ้นเดี๋ยวเราก็ตีได้ ยิ่งใช้เวลานานอ่ะเซอร์มันยิ่งล้มมันต้องหาทางฉีกแต่เราตีทีเดียวล้มไง เบิร์กตายงตายยากก็ไม่มีเพราะว่าไม่ได้เจ็บอยู่นะครับ มีคนอ้อมไปช่วยลีออน ถ้าผมเจอลงบินจะเป็นอะไรที่แบบดีมากๆ perfect เลยเก็บ perk แมงมุมเดี๋ยวผมจะเก็บ perk แมงมุมให้ดูสำหรับคนที่ไม่เคยใช้ พับไม้พับดิเฮ้ยมันมีโบโลผมตีก่อนแล้วกัน โอเคลุงบินไปช่วย ผมต้องเอาลุงบินครับต้องเก็บแมงมุมก่อนนี่ เห็นปะ พอขาแมงมุมกระดิกเราก็เดินออกเราก็ได้1โทเค็นแล้ว เดี๋ยวรอให้แมงมุมมัน reset cooldown เสร็จก่อนนะครับทางซ้ายมือเราจะเริ่มเก็บแมงมุมใหม่เอารอยเท้าหายไป อันนี้มันเล่นเก็บลายอยู่นะ ไอ้ลุงเสียงดนตรีขึ้นครับวิ่งออก หรือให้เขาหลุดสายตาไปก็ได้ เหมือนกับเราเล่นกับเหยื่อเล่นกับอาหารน่ะ ไล่ทำเป็นเหมือนไล่แต่ก็ไม่ไล่อย่างนั้นแหละ เมื่อกี้โดดลงมาตรงนี้นะลุงอะ รอยเท้าดูเหมือนว่าจะมาทางนี้ เข้าตู้หรือเปล่าอ่ะ ไอ้ลุงมันชอบเนียนนะนี่เจอละ ไล่เอาแมงมุมพอเดี๋ยวเราเอาขั้น3ไปตีคนอื่นคุ้มๆดูดไว้เกือบเต็ม แล้วใครนั่งปั่นไฟอยู่ตรงนี้ผมบอกเลยว่า จูไม่ได้แน่นอนไมเคิลขั้น3จูยากจัด แมงมุมขั้น3ด้วยไมเคิลขั้น3ด้วยตรงนี้มีไม้ผมว่าน่าจะต้องเป ถ้าไม่เปก็คือแตก ผมจะตีลีออนนะครับจะได้คุ้มถ้าไปตีคนที่เจ็บอยู่แล้วมันไม่คุ้มกับขั้น3อ่ะ ไม่คุ้มกับแมงมุมด้วย ตอนนี้เราเริ่มไถไม้ไปหมดแล้วแถวนี้ ไม่มีไม้ไปต่อเราเดินไวจัด เครื่องปั่นไฟรอบตัวระเบิด32เมตร ระเบิดไกลอยู่นะ32เมตรอะถ้ายิ่งได้ด่านเล็กๆนะผมว่า perk ข้างบนนี่คือดีมาก มันเป็น perk ของเดโมกอร์กอนนะครับสมัยก่อนแต่ตอนนี้มันกลายเป็น perk กลางแล้วเดโมกอร์กอนถูกเอาออกไปแล้ว ตายยากไม่มีก็หน้าตาดีไปวันๆก่อน เครื่องปั่นไฟระเบิดรัวๆแล้วเครื่องปั่นไฟมันอยู่ติดๆกันด้วยไงผมว่าผมได้เปรียบจาก perk ข้างบน มีเครื่องปั่นไฟตรงนี้จะเสร็จแล้วก็เครื่องปั่นไฟที่เขาปั่นข้างล่าง แผ่นเสาขาวเครื่องระเบิด เอาแบบสมดุลสมดุลน่ะใส่ perk ไล่ล่ามา2อันแล้วก็ใส่ perk พังเครื่องหรือว่ากั้นเครื่องมาแบบอย่างละ2แต่ถ้าเป็นตัวละครที่มีความสามารถในการไล่ล่าอยู่แล้วก็ใส่เกี่ยวกับเครื่องมา4อันเลย ชิวๆแต่ไมเคิลมัน เดินดินธรรมดา ทั่วไปนะ ก็ต้องใส่อย่างละ2แมงมุมผมยังเหลือ จะไปตีใครดี เดินไว้ 5% จะมาช่วยไง ได้ยินเสียงนะได้ยินเสียงนะ เครื่องปั่นไฟระเบิดรัวๆครับข้างบนข้างล่าง ผมว่าไอ้ลุงจะอยู่แถวนี้แต่โทเทมไฟผมไม่อยากสนเลยครับผมตีทีเดียวล้มได้อะ ผมไม่แคร์ว่าใครจะไปฮิว ให้เขาเสียเวลาแบบไปฮิว พอเขาฮิวเสร็จแบบเสียเวลาไปฮิวเสร็จประมาณ10 กว่าวิแล้วผมก็กดขั้น3แทงเลย ลีซ่าตายแล้วครับ ตัวเชอริวนั่นแหละแต่มันใส่ skin ผมจะทำให้ไมเคิล กลับมาเก่งอีกครั้ง คนเล่นไมเคิลน้อยมากเลยช่วงนี้เล่นแต่แบบ ตัว The Blight The Bright The Nerd Mastermind ก็มีเห็นบ้าง รอยเท้าอยู่ไหนวะนี่ไง เปไม้ตึงๆตรงนี้มันจะจุกได้หรอ จะโดดเบาๆแบบท่าจุ๊มเหม่งก็ไม่ทันดิ ใครอะจะมาถอนเสาเหรอมันทำอะไร เสามีต้องเยอะตั้งแยะ ไอ้นั่นแทงหลังไม่ได้แล้วนะครับไอเนี่ย มันพยายามจะถอนเสาผมตั้งแต่รอบแรกที่ผมตีคนล้มเลย perk บูนถ้าเป็นบูนฮิวอ่ะโอเคแต่ถ้าบูนลบรอยเท้านี่ผม ต้องทืบ เจ๊เอ๋ ตายยากไม่มี ไม่งั้นผมตีตั้งแต่ตอนมันกระโดดมาแล้วพอมันกระโดดมาแล้วกดตายยาก ตายสอง คนแรกเราโซนเอา มันก็เรียกว่าโซนแหละ คนแรกเราโซนเอาตายอ่ะ เพราะว่าผมรู้ว่าคนอยู่ข้างหลังหมดอ่ะ ฝั่งขวา ผมก็กดขั้น3ยืนรอเลยใครวิ่งมาก็แทง เอ๊ะ เดี๋ยว ผมว่าไอ้นี่ไอ้ลุงชัวร์ เล่นเนียนขนาดนี้ นั่น แต่ได้ยินเสียงหายใจอยู่นะ เหมือนจะอยู่ในตู้ครับ ตรงบันไดอ่ะ ผมว่าน่าจะใช่ โอเค ถ้าตัวละคร Survivor มันวิ่งมา สักระยะหนึ่งอ่ะ ถ้าวิ่งมาแล้วมันหยุด มันจะมีเสียงหอบ trick นี้ใช้กับ The Spirit ได้นะครับ พวกที่วิ่ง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 อ่ะ เราแบบฟังเสียงหายใจได้เลย ถ้านั่งเนียนอยู่อ่ะ ตรงนี้ เฮ้ย รอยเท้านี่ ลีออน โอ้โห มันเล่นไม่เนียนเลย ดูดได้ไหม ผมกลัวดูดไม่ทันว่ะ ไอ้ลุงมันพยายามที่จะปล่อยตายนะครับ ผมตี2รอบได้ไหม หรือเสียเวลา ถ้าตี2รอบได้ก่อนก็ตี2รอบเลย หนึ่งที ไม่มี perk แมงมุมนะ อันนี้ยังไม่ขั้น3แต่ข้ามหน้าต่างไวมาก perk เวทเกอร์นี่ดีนะครับ กายวิภาคเหนือระดับ บางทีเราไม่จำเป็นต้องกั้นหน้าต่างแล้วแค่แบบอยากตามให้ไวก็พอ ไม่มีหลุมมาดิ ชิวๆ ตายยากหรือเปล่า ดูดเต็มไหม ดูดเต็มอยู่ ถ้าดูดแต่แรกเราก็ตีทีล้มตั้งแต่ตรงนั้นแล้ว แต่ใครจะไปรู้ครับ บางทีมันอาจจะดูดไม่เต็มก็ได้ มีเสียงหลุมอยู่แถวนี้นี่ โอ้โห ถ้าแวะมาตรงนี้นะ ได้ลงแล้ว ถ้ามันแบบ เลือกที่จะวิ่งมาตรงนี้แทนที่จะวิ่งขึ้นไป อาจจะมีโอกาสอยู่เพราะมันมีตายยาก เฮ้ย ไมเคิลชูมือ ฆาตกรตัว The Shape สนุกดีนะครับสำหรับไมเคิลน่ะ มือใหม่ แนะนำก็นี่แหละครับ ตัวตลกเล่นง่าย ไมเคิลเล่นง่าย แล้วก็ตัวเดลเรทตัวหายตัว ตัวละครที่แบบ basic basic ก่อน ยังไม่ต้องไปเล่นตัวละครที่เก่งมาก เอาแค่แบบเล่นง่ายๆไปก่อนนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ต้องไปแล้วครับ ฝากกดไลค์ให้ผมด้วยนะครับ แล้วก็เจอกันใหม่คลิปหน้าจะเป็นฆาตกรหรือว่า survivor ตัวไหนก็ต้องรอติดตาม บ๊ายบาย